สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ทำให้หัวใจหลายคนเจ็บปวดแม่ก้อย ทาริกา ธิดาทิตย์ผู้จัดละครและนักแสดงอาวุโสที่มีชื่อเสียงกราบลาช่อง 3 หลังอยู่มานานกว่า 50 ปีแต่ใครคิดได้ว่าสิ่งที่เธอสร้างขึ้นมาอย่างยากลำบากจะถูกทำลายไปโดยรุ่นลูกรุ่นหลานด้วยความคิดที่ขาดแคลนการพิจารณาและนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้คนต้องพลาดไป แม่ก้อยได้โพสต์ข้อความบน Facebook ของเธอว่าขออนุญาตกราบลาค่าความรักความห่วงใยครอบครัวช่อง 3 บุญคุณที่นายทุกท่าน มีเมตตาทำให้เราทุกคนมีชีวิตที่ดีเลี้ยงลูกหลานจนโตด้วยอนาคตที่ดีไม่เคยลืมบุญคุณเลยแอ มอสักขณะจนทุกวันนี้มากกว่า 50 ปีไม่คิดเลยจะมาโดนรุ่นลูกรุ่นหลานมาทำลายสิ้นด้วยความคิดน้อยหรือไม่คิดก็ยกตัญญูกับนายทุกท่านไม่มีที่สิ้นสุดแต่สายใยกับคำว่าช่อง 3 กับผู้บริหารจากนี้ไปจบไม่งามเลยเสียใจเสียดายเสียความรู้สึกให้อภัยอโหสิกับความคิดอันน้อยนิดถ้าเธอมีเธอคงไม่เคยคิดวิเคราะห์แยกแยะความผูกพันคงไม่มีอยู่แล้วข้อความนี้ไม่เพียงแต่เปิดเผยความเศร้าโศกของเธอ แต่ยังเป็นการถามถึงความยุติธรรมและความเข้าใจในธุรกิจบันเทิงที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว และนี่คือจุดที่ควรทำให้ ราต้องการถามตัวเองว่าทำไมธุรกิจบันเทิงถึงเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้ทำไมรุ่นใหม่ถึงไม่เข้าใจค่าและความสำคัญของสายสัมพันธ์ที่สร้างขึ้นมาอย่างยากลำบากหากคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เพื่อให้เราสามารถมีการสนทนาที่เปิดกว้างและเข้าใจกันมากขึ้น